ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูเปาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 13 แล้ว แล้วก็เป็นไงบ้างครับ ฝึกไปได้ดูไปทั้งหมด 12 EP นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่สำคัญนะครับ ที่อยากจะมาช่วยสำหรับคนที่เริ่มฝึกหัดจับคอร์ดทาบนะครับ แล้วก็มีปัญหาในการจับคอร์ดทาบ คอร์ดทาบก็สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราจับคอร์ดทาบได้เนี่ย ก็จะทำให้เราจับได้อีกหลายๆคอร์ดเลยนะครับ โอ้ได้เป็น ผมจะบอกว่าเป็น100คอร์ด เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ทีนี้คอร์ดทาบนะครับ ก็ให้เราเข้าใจที่มาของมันก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงต้องทาบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเล่นคอร์ดทาบไม่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เวลาที่ผมวัดเลเวลระดับคนที่เล่นกีตาร์มานะครับ สมมุติมีนักเรียนเข้ามาเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นเลเวล1 2 3 ง่ายๆนะครับ ก็คือว่า อย่างแรกเนี่ยเลเวล1อยู่แล้วนะครับ คือไม่เคยจับกีตาร์มาเลย แต่ว่าเลเวลที่2เนี่ยก็คือผมก็จะเริ่มถามว่า เคยจับกีตาร์มาบ้างแล้วนะครับ สิ่งที่ผมคำถามต่อไปก็คือว่าจับคอร์ดทาบได้หรือเปล่า ถ้าจับคอร์ดทาบได้เนี่ยก็จะให้อยู่ในเลเวล2แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจับคอร์ดทาบได้เนี่ยเวลาที่เล่นพวกเกาหรือว่าเล่นพวกลูกเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในกีตาร์นะครับในคีย์ดนตรีนะครับมันจะมีทั้งหมด 15 คีย์ แล้วก็มีอยู่แค่ 5 คีย์นะครับที่นิยมใช้บนกีตาร์เพราะว่ามันมีสายเปิดนะครับไม่ได้มีคอร์ดทาบเยอะ แต่ทีนี้ในคีย์ที่เหลือๆนะครับถ้าเราจะจับให้ได้นะครับ เราจะต้องจับคอร์ดทาบนะครับ ซึ่งคอร์ดทาบที่เราได้เจอไปบ้างแล้วนะครับ ที่ผมได้สอนไปในหลายๆ EP ละผมว่าคอร์ดแรกที่เราเจอก็คือเป็นคอร์ด F นะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาจับคอร์ดทาบนะครับ มันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะมากนะครับ เราก็แบ่งเป็นดีๆนะครับ เราอาจจะจับเฉพาะนิ้วชี้แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ จับนิ้วชี้ปุ๊บแล้วเราก็ลองดีด ทีนี้นิ้วชี้แต่ละคนนะครับ ด้วยความที่สรีระไม่เท่ากันนะครับ เราจะถ้าเกิดเราบางทีเราจับตรงๆแบบนี้เลยนะครับด้วยเนื้อแต่ละคนของตรงนิ้วตรงนี้นะครับ ก็จะแบบบางคนก็ไม่ได้มีเนื้อเยอะนะครับ ก็จะทำให้ต้องกดเยอะนิดนึง ทีนี้ผมก็จะใช้ตัวด้านนี้นะครับ ที่กึ่งๆไม่ได้ตรงๆนะครับ แต่ว่าก็จะใช้ตัวนิ้วที่อยู่ตรงระหว่างตรงนี้นะครับไม่ใช่ด้านข้างนะ ก็จะใช้อย่างนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่านิ้วก็จะบิดเป็นประมาณ45องศานะครับ ก็สามารถแบ่งการฝึกได้นะครับบางทีเราอาจจะฝึกแค่เป็นคอร์ด F แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะจับด้านบนนะครับ ในส่วนบนสายที่4 5 6นะครับ จับ3สายนี้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น power chord นะครับ ถ้าเราเล่นคอร์ดทาบได้นะครับ แล้วเราค่อยๆเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่มสายที่3เข้ามานะครับ อันนี้คอร์ด F นะ แล้วก็สายที่2นะครับ จริงๆนะครับ ตัวนิ้วชี้ตัวนี้เนี่ยมันกดแค่สายที่6สายที่1สายที่2นะครับ จะสังเกตว่าสายที่5ของผมนี่ก็บอด สายที่4นะครับ นะครับ เทคนิคที่นิยมใช้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับจับแล้วก็ปล่อย จับแล้วก็นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดีดนะครับคือถ้ามันยังบอดอยู่เนี่ยโอเคนะครับ เราขึ้นรูปนิ้วให้ได้ก่อน พอมันบอดปุ๊บโอเคแค่เรากดให้แน่นขึ้นนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับที่เวลาจับคอร์ดทาบก็ให้นึกถึงภาพปูหนีบขึ้นมานะครับอย่างที่บอกว่ามือระวังด้วยนะครับถ้ายกศอกยกอะไรแบบนี้นะครับถ้าอย่างเงี้ยจับคอร์ดทาบจะยากมากนะครับมือขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับใช้การบีบตรงนี้นะครับ คอร์ด F ก็เป็นคอร์ดในการฝึกที่ดีนะครับ ทีนี้อย่างที่เคยบอกนะครับในตัวอักษรที่ใช้ในทฤษฎีดนตรีนะครับหรือในคอร์ดต่างๆเนี่ยก็จะมีตัว A B C D E F G แล้วก็ตัว A ใช่ไหมครับก็เรียงไปอย่างนี้เรื่อยๆทีนี้เวลาเราจับคอร์ดทาบได้นะครับจะสังเกตว่าคอร์ดทาบนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยคอร์ดทาบนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน5แบบนะครับในการจับคอร์ดทาบผมใช้มันเรียกว่าระบบ case system นะครับระบบเคสก็คือจะมีตัวรูปแบบของหน้าตาคอร์ด C นะครับอันนี้ คอร์ด A คอร์ด G คอร์ด E แล้วก็คอร์ด D นะครับ ทีนี้เราฝึกจับคอร์ดเหล่านี้นะครับโดยให้เหลือนิ้วชี้เอาไว้นะครับ โดยให้เหลือนิ้วชี้เอาไว้ก็ อันนี้ก็คอร์ด C นะครับก็จะจับในลักษณะนี้ คอร์ด A นะครับก็จะจับในลักษณะนี้ เราจะเหลือนิ้วชี้เอาไว้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าต้นตัวหัวกีตาร์ตัวนี้นะครับมันเป็นสายเปล่าไม่ต้องไปกดนะครับเราก็เลยไม่ต้องกดเราก็เลยจับ A สามารถจับ A แบบนี้ได้แต่ว่ารูปฟอร์มของมันนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเวลาบอกว่ารูปหน้าตา A นะครับเป็นแบบนี้ถัดมานะครับก็รูปหน้าตา G แล้วก็รูปหน้าตา E นะครับที่เป็นยอดนิยมแล้วก็รูปหน้าตา D ก็จะเป็น5แบบของคอร์ดทาบนะครับที่นิยมจับกันนะครับแต่ว่าที่นิยมใช้ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือในรูปแบบของ E นะครับ จะสังเกตไหมครับว่าเจ้าตรงนี้เหมือนกับคอร์ด E เลยนะครับแต่มีการขยับมา ทีนี้วิธีขยับนะครับก็เหมือนที่เคยบอกไปใน EP ก่อนหน้านี้มาคร่าวๆนะครับว่าก็จะเป็นในส่วนของ การรู้ทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นนะครับ โอเคทีนี้ในส่วนของทฤษฎีดนตรีนะครับก็จะมีในส่วนของตัว A ตัว B ตัว C ตัว D ตัว E เหล่านี้ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่าให้จำนะครับให้จำว่าตัว E กับตัว F เนี่ยห่างกันครึ่งเสียงนะครับครึ่งเสียงก็หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในเฟสที่0นะครับ เฟสที่1นะครับE ไป F ก็คือครึ่งเสียงไปที่เฟสที่1นะครับ E ไป F นะครับหรือว่าถ้าเราจับ เห็นไหมครับนี่ E พอมา F จะเห็นว่ารูปฟอร์มตรงนี้นะครับยังเป็น คอร์ด E เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ชื่อว่าคอร์ด F นะครับผมจะใช้คำว่าหน้าตา E แล้วกันนะครับอันนี้คือคอร์ด F หน้าตา E ถัดมานะครับตัว F ไปตัว G เนี่ยห่างกันเต็มเสียงนะครับเต็มเสียงเนี่ยเราก็จะต้องเว้นไป1ช่องจาก นิ้วชี้อยู่ที่เฟสที่1นะครับก็นิ้วชี้มาอยู่ที่เฟสที่3อย่างนี้นะครับ นี้เราก็จะได้ตัว F แล้วก็นี่คอร์ด G นะครับ คอร์ด G แต่เป็นหน้าตา E นะครับ ถัดมาก็จะเป็น G แล้วก็ไป A ห่างกันเต็มเสียงนะครับ G ไป A ก็ นะครับคอร์ด A หน้าตา E นะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นคอร์ด B นะครับห่างมา1ช่องจากเฟสที่5มา7นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด B หน้าตา E เหมือนกันนะครับ แล้วก็คอร์ด B ไปคอร์ด C อย่างที่บอกว่าให้จำไว้ว่า E ไป F ห่างกันครึ่งเสียง B ไป C ห่างกันครึ่งเสียงนะครับตรงนี้ B ละถัดมานะครับจากเฟสที่7นะครับไปที่8ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นคอร์ด C นะครับแต่ว่าหน้าตา E เห็นไหมครับระบบตัวนี้ก็จะเป็นเสียงที่จะเป็นตัวที่เราให้ฝึกจับคอร์ดทาบได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มต้นก็ไปลองจับตัว F นี้ให้ได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอจับตัวฟอร์มนี้ได้ฟอร์มเดียวนะครับจับได้เป็นอีก20คอร์ดเลยนะครับหมายถึงว่าอะไร อันนี้คอร์ด F นะครับถัดมานะครับ1เฟสอันนี้จะเป็นคอร์ด F sharp ทันที ถัดมานี่เป็นคอร์ด G นะครับก็จะเรียงมาเลยถัดมานี่เป็น G sharp หรือ A flat ก็ได้นะครับ คอร์ด A นะครับคอร์ด B คอร์ด A sharp หรือ B flat นะครับเจ้าตัวคอร์ดนี้ก็เรียกได้2ชื่อนะครับ คอร์ด B นะครับคอร์ด C นะครับจะเห็นว่าเราแค่เปลี่ยน รูปแบบนิ้วขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นในหน้าตาของ E นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่นิยมก็คือในหน้าตาของ A นะครับก็จะจับแบบนี้ ก็เหมือนกันนะครับตัว A ไปตัว B เต็มเสียงนะครับเต็มเสียงก็จากเฟสที่0มาที่เฟสที่2เลยนะครับนิ้วชี้ อันนี้คือคอร์ด B นะครับแต่อยู่ในหน้าตา A นะครับB ไป C ห่างกันแค่ครึ่งเสียงนะครับ อันนี้ก็ เป็นคอร์ด C ที่อยู่ในหน้าตา A นะครับ C ไป D ห่างกันเต็มเสียงนะครับ อันนี้ก็จากเฟสที่3นะครับนิ้วชี้ดูนิ้วชี้เป็นหลักนะครับให้เหมือนนิ้วชี้เป็นหัวกีตาร์ โอเคอันนี้ก็จะเป็น คอร์ด D นะครับที่อยู่ในหน้าตา A จาก D มาคอร์ดต่อไปนะครับก็จากที่5เฟสที่5มาเฟสที่7อันนี้ก็เป็นคอร์ด E ที่อยู่ในหน้าตา A นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจะทำให้เราจับคอร์ดได้เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกว่าจะบอกว่า 4-50 คอร์ดเนี่ยมีแน่นอนนะครับก็เพราะว่า บางคอร์ดชื่อมันก็ซ้ำกันอย่างเมื่อกี้ที่เราเจอก็คืออย่างคอร์ด F มา F sharp F sharp นี่ก็จะเรียกว่า G flat ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็มาดูดีๆนะครับ ในส่วนของการจับคอร์ดทาบไม่ได้มีลูกเล่นหรือว่าเป็นต้องใช้การฝึกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งใจฝึกเยอะๆ แล้วถ้าเราจับคอร์ดทาบได้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มาก สมมุติว่าเราจับคอร์ด F นะครับ อย่างนี้ ดูจากคอร์ด E ก็ได้นะครับ พอเป็น E minor เราก็แค่ปล่อยนิ้วกลางนะครับ คอร์ด F ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ปล่อยนิ้วกลางก็จะเป็นคอร์ด F minor แล้วนะครับ คอร์ด G ปล่อยนิ้วกลางก็จะเป็น G minor ก็ลองไปฝึกคอร์ดทาบกันดูนะครับ เพราะว่าในคีย์ C นะครับก็จะมีตัวคอร์ด F นะครับที่เป็นคอร์ดทาบ ถ้าจับได้ก็จะเยี่ยมมากนะครับ ในคีย์ G เนี่ยก็จะมีตัว B minor นะครับ ที่เป็นคอร์ดทาบ ในคีย์ D เนี่ยก็มีตัว B minor มีตัว F sharp minor นี่นะครับที่เป็นคอร์ดทาบ คีย์ A ก็จะมี C sharp minor เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ในส่วนของการจับคอร์ดทาบ ถ้ารู้สึกว่าจับยากมากนะครับ ก็แนะนำให้เอากีตาร์นะครับไป set up ที่ร้านได้ ไปบอกร้านกีตาร์นะครับว่าพี่ครับว่าจะ set up กีตาร์นะครับ เพราะว่า action กีตาร์พวกนี้นะครับก็จะทำให้เราจับถ้ามันสูงนะครับคำว่า action สูงก็คือสายกับ fret เนี่ยจะสูงกันมากนะครับ ก็จะทำให้จับคอร์ดทาบเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ ไม่ใช่แค่คอร์ดทาบนะ จริงๆทุกคอร์ดเลย ก็เอากีตาร์ไป set up action ได้นะครับ บอกที่ร้านว่า set up ให้หน่อยครับ ก็จะมีค่าบริการอาจจะ 200 บาท 300 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ก็ลองมาดูนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ แล้วก็พอเราจับคอร์ดทาบได้เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เล่นได้หลากหลายนะครับในเพลง แล้วก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรครับ แค่นั่งฝึกกับมัน แล้วก็เวลาที่เราอยากจะเล่น เล่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้คอร์ดทาบ เพราะว่าคอร์ดทาบเนี่ยมันจะจับตัวเบสมาได้นะครับ โอเค ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนแล้วมันยังจับไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะครับ จับไปเรื่อยๆนะครับ จับไปเรื่อยๆ อาจจะบอดหน่อย แบ่งส่วนแบ่งอะไรดีๆนะครับ จะสามารถจับแค่เฉพาะสาย 4 5 6 ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยๆกดลงไป โอเคครับ เดี๋ยวมาตามดู EP ต่อไปนะครับ ว่าจะสอนในเรื่องอะไร เดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของทฤษฎีดนตรี แล้วก็เรื่องคาโปนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ